ใครที่มาร้านนี้นะบอกได้เลยนะ เจ็บทุกราย เจ็บแต่จบเอาป่ะนี่ มาดูโปรเจกต์ใหม่เลยนะฮะเป็นตู้ทึบนะครับ แต่ว่าภายในนี่คือเรียกว่า VIP ตู้ใบนี้ก็คือจัดเป็นยกเซตเลยนะ นี่แบบนี้นะ ก็คือพี่ๆจะได้แบบนี้เลยนะ ชุดกอสแตนเลสนะ ชุดกอสแตนเลสแล้วก็ดูภายใน เดี๋ยวมาดูไฮไลท์กันภายในเลยนี่ฮะ บอกได้เลยว่าเจ็บหนักแต่จบอ่ะมาดูกันดูด้านในนะนี่ ก่อนอื่นเลยนะครับ โครงสร้างนะครับ โครงสร้างด้านในเนี่ยเรียกว่าเป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็ปูด้วยแผ่นอะคริลิกใสนะครับ แล้วก็แผ่น VIP นะนี่ชายล่าง VIP ชายล่าง มาดู VIP ด้านบนนี่คือแบบจัดเต็มนะ จัดให้แบบโคตรเต็มนะดูนี่นะ ถ้าอยากได้แบบนี้เนี่ยฮะจัดได้เลยนะครับ จบนะฮะนี่ฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นโลโก้ของลูกค้านะเป็นโลโก้แบบว่าสวยๆเลยนะฮะเป็นแผ่นสแตนเลสนะฮะเลเซอร์มาสวยๆแล้วก็ติดไฟด้านในนี่ฮะโคตรท็อปแบบโคตรสุดอ่ะมาดูภายในนี่อีกทีนึงช่วงนี้นะ แผ่นช่วงหัวเนี่ยคือกุ เป็น VIP ให้หมดเลย VIP เนี่ยสามารถเลือกสีได้นะมันไม่ได้มีแค่สีนี้สีเดียวนะฮะแล้วแต่ลูกค้าชอบว่าอยากได้สีไหนถูกโฉลกกับสีไหนนะฮะก็จัดได้เลยนะฮะโครงสร้างหลักนี่จะเป็นเหล็กนะแต่ว่าด้านข้างที่เราโชว์เนี่ย จะเป็นสแตนเลสให้เลยกันสาดใสพวกนี้เลือกลายได้นะฮะใส่เพจได้นะฮะเลือกลายใส่เพจได้นะครับผมดูท้ายนี่ก่อนนี่ อันนี้สามารถเลือกได้นะเลือกพิมพ์ได้ว่าจะเอาเป็นชื่ออะไรนะตู้ทึบบ้าพลังอะไรก็ว่าไปช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะปิยะตู้ซิ่งอะไรก็ว่าไปนะครับโครงสร้างด้านท้ายเนี่ยฮะโครงสร้างด้านท้าย คือใสกิ้งกิ้งใสกิ้งกิ้งเลยนะฮะอันนี้จัดให้พี่เข้าไปนะครับ แบบว่าหล่อๆนะครับเผื่อพี่ท่านสนใจอยากเจ็บแต่จบนะครับ แนะนำเลยนะครับเนี่ยตู้ทึบใบนี้นะครับจัดโปรให้พี่ๆนะเลือกได้นะครับผ้า VIP นี่สามารถเลือกสีได้นะครับ ว่าจะเอาสีอะไรสีแดงสีเขียวสีขาว สีชมพูอะไรก็ เลือกได้เลย ชุดก่อนก็จะเป็นสแตนเลสแบบนี้เลยนี่ แบบนี้เลยนะที่ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนขอแค่บอกนะครับ ผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งจัดให้นะครับหล่อๆเนียบๆคมๆแบบนี้เลยนะครับ by ปิยะตู้ซิ่งช่างตู้ซิ่งนะครับ ชื่อนี้บอกเลยว่าเจ็บแต่จบนะฮะ
Yeniden doğdum sanki her şey kayboldu çok derin hissim var. Omzum yükle doldu ama bende vazgeçmek yoktu. Bitmedi, bitmedi, bitirmedim. Ben özel değilim ya da öyle bir şey ama sen varken hep böyle hissettim, böyle hissettim. Yanan her şey gül mü olmalı, bunu sen de hatırlarsın da artık git.